เข้าใจผิดกันหมดแล้วค่ะ ผู้รู้เผยตึกร้าวหลังแผ่นดินไหวดีกว่าตึกไม่มีร่องรอยอะไรเลยค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยตึกใหม่ๆถึงได้ร้าว แต่ตึกเก่าๆเนี่ยกลับนิ่งสนิทเลย ตึกใหม่ก่อสร้างห่วยหรือเปล่า หรือว่าวัสดุที่ใช้มันไม่ได้คุณภาพ คำตอบก็คือไม่ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีผู้รู้เนี่ยออกมาเฉลยแล้ว โดยไม่นานมานี้โพสต์ไวรัลจากเพจ Curiosity Channel ค่ะ คนช่างสงสัยได้ออกมาอธิบายอย่างเห็นภาพเลย เห็นหลายคนเนี่ยโพสต์ว่าเมื่อเจอแผ่นดินไหวทำไมตึกเก่าๆไม่ร้าวเลย แต่ตึกใหม่ๆเนี่ยกลับร้าว ตึกใหม่ๆไม่แข็งแรงหรือเปล่า ด้านเพจก็โพสต์ค่ะบอกว่าไม่ใช่เลยครับ TLDR สำหรับคนอยากอ่านสั้นๆ มีสรุปมาให้ แผ่นดินไหวทำให้หลายคนสงสัยทำไมตึกใหม่ๆถึงร้าว แต่ตึกเก่าๆถึงไม่เป็นอะไรเลย ซึ่งคำตอบก็คือมาตรฐานการออกแบบอาคารสมัยใหม่ ตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา เน้นให้โครงสร้างมีความเหนียว ซึ่งต่างจากตึกเก่าที่ออกแบบให้แข็งแกร่ง โดยอาคารแข็งแกร่งหรือตึกเก่า รับแรงได้น้อย ถ้าเกินขีดจำกัดก็จะพังลงทันทีไม่มีการเตือนล่วงหน้า ส่วนอาคารเหนียวหรือว่าตึกใหม่ ออกแบบให้โก่งตัวและดูดซับแรงแผ่นดินไหวได้ เกิดรอยร้าวก่อนพังทำให้คนมีเวลาในการอพยพ ซึ่งรอยร้าวไม่ได้แปลว่าอาคารอ่อนแอ แต่ว่าเป็นสัญญาณเตือนว่ามีการเสียหายควรให้วิศวกรเข้ามาตรวจสอบก่อนใช้งานต่อ ซึ่งถ้าตึกใหม่ไม่ร้าวอาจจะแปลได้2อย่างก็คือ 1. แข็งแรงมาก แรงแผ่นดินไหวยังไม่กระทบทำให้เกิดรอยร้าวเลย 2. อาจจะไม่ได้ออกแบบมาให้มีความเหนียวตามมาตรฐาน ดังนั้นตึกที่ร้าวหลังแผ่นดินไหวเป็นเรื่องปกติของอาคารสมัยใหม่ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้อาคาร แต่ก็ต้องให้วิศวกรเข้ามาตรวจสอบความเสียหายก่อนที่จะกลับเข้าไปใช้งาน และถ้าเกิดใครที่อยากจะฟังยาวๆ อ่านตรงนี้ได้เลยครับ มาตรฐานการออกแบบอาคารรับแผ่นดินไหวใหม่ๆ ตั้งแต่ช่วงปี 2550 เป็นต้นไป ได้กำหนดให้วิศวกรต้องออกแบบตึกให้มีความเหนียวในการรับแผ่นดินไหว แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงความเหนียวเรามาพูดถึงสิ่งตรงกันข้ามกันก่อน นั่นก็คือความแข็ง สิ่งที่แข็งมันมาด้วยความเปราะเสมอ หรือก็คือถ้ามันพังมันก็จะพังอย่างฉับพลัน ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆ เหมือนกับว่าเราพยายามจะหักดินสอ มันก็หักได้ทันที ไม่มีการร้าวก่อน หรือที่วิศวะเรียกกันว่าวิบัติแบบทันที ซึ่งมันจะอันตรายมาก ไม่มีการเตือนใดๆ จากตึกดีๆ นิ่งๆอยู่ ถ้ามันรับแรงไม่ไหวมันก็จะพังลงอย่างเฉียบพลัน ซึ่งทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยหนีไม่ทัน แต่อาคารที่เหนียวตามมาตรฐานการออกแบบสมัยใหม่ ถ้าเจอแรงแผ่นดินไหวมันก็จะโยกง่ายกว่า เอนตัวง่ายกว่า แต่จะยังไม่พังลงพับลงมาเหมือนที่เราพยายามบิดไม้บรรทัดพลาสติก ซึ่งนั่นทำให้เกิดรอยร้าวตามจุดต่างๆของอาคารโดยเฉพาะผนัง ซึ่งรอยนี่แหละคือสัญญาณเตือนให้ผู้อาศัยหลบหนีออกจากอาคารนั่นเองครับ วงเล็บและสลายพลังงานแผ่นดินไหว และการมีรอยร้าวไม่ได้ทำให้ตึกอ่อนแอกว่าการไม่มีรอยร้าวนะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะแข็งแรงกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันโยกไปโยกมาได้ แต่มันจะสลายแรงแผ่นดินไหวทำให้เกิดเป็นแรงในการโยกแทน ในขณะที่อาคารแบบแข็งแกร่งก็จะสะสมแรงแผ่นดินไหวไว้เป็นสเตส ซึ่งถ้าสะสมมากขึ้นเรื่อยๆจนทนไม่ไหว มันก็จะพังลงอย่างฉับพลันโดยไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อน วงเล็บนึกถึงภาพต้นมะพร้าวเอ็นตามลม มันจะไม่หัก แต่ถ้ามันฝืนยืนแข็งทื่อ มันก็จะหักง่ายกว่าครับ ดังนั้นการมีรอยร้าวหลังเกิดแผ่นดินไหวนั้น ดีแล้วถูกแล้ว ตรงตามมาตรฐานการออกแบบอาคารรับแผ่นดินไหวเลยครับ ร้าวเพื่อไม่ให้ล้ม ถ้าไม่มีรอยร้าวสิน่าคิด โดยเฉพาะตึกเก่าๆที่สร้างกันมานาน ส่วนใหญ่จะออกแบบให้เป็นแบบแข็งแกร่งครับ วงเล็บขอขยายคำว่าถ้าไม่มีรอยร้าวสิน่าคิด เห็นคนตีความกันผิด คือการไม่มีรอยร้าว แค่แปลว่ามันไม่โยกตัว ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่ได้แปลว่ามันไม่แข็งแรง ถ้ามันไม่พังก็คือแข็งแรงไง แต่ที่น่าคิดก็คือถ้าตึกสร้างหลังจากปี 2550 ไม่ร้าวก็แปลได้ 2 แบบคือ 1 แข็งแรงมากยังไม่ถึงจุดร้าวตามที่ออกแบบไว้ กับ 2 ไม่ได้ออกแบบตามมาตรฐานที่ให้มีความเหนียวเลย และถ้าเกิดถามว่าทำไมแอดมินถึงรู้เรื่องนี้ เพราะผมคือสามัญวิศวกรโยธา จบโทด้านอาคารรับแผ่นดินไหวแบบสายตรงเป๊ะกับเรื่องนี้เลยนะ และยังเป็นผู้ตรวจสอบอาคาร เป็นวิศวกรอาเซียน และเป็นวิศวกรเอเปกด้วย วงเล็บจริงๆไม่ได้อยากจะเล่าหรอกว่ามีตำแหน่งงานอะไร เพียงแต่ว่าพอมันแมสเนี่ยมันก็จะมีคนประเภทที่บอกว่าเองเป็นใคร ไม่รู้จริงอย่ามามั่ว เลยอยากจะต้องขอใส่เครดิตนิดหน่อยปลอแต่ร้าวไม่ได้แปลว่าไม่เสียหาย กลับไปนอนได้ ร้าวก็คือการแจ้งเตือน ร้าวก็คือเสียหายนั่นแหละ แต่แค่ยังไม่พับพังลงมา เป้าหมายในการทำให้ตึกร้าวก็คือ เตือนให้ผู้ใช้หนีเป็นเรื่องสำคัญ เอาชีวิตคนมาก่อน ไม่ใช่แปลว่า ร้าวเท่ากับตึกปลอดภัยเข้าไปอาศัยได้ ยังไงก็ต้องให้วิศวกรมาประเมินความเสี่ยงและซ่อมแซมอยู่ดี ร้าวมากๆยังไงก็อันตรายอยู่ดี และถ้าไม่มีรอยร้าวไม่ได้แปลว่าแข็งแรงนะครับ มันก็แข็งแรงแหละ แต่อาจจะไม่มีรอยร้าวเตือนก่อนเนิ่นๆเท่านั้นเอง หรือว่าแข็งแรงมากจนไม่ถึงจุดที่มันร้าวตามที่ออกแบบไว้ ถ้าจะร้าวแผ่นดินไหวต้องแรงกว่านี้อีก แผ่นดินไหวแค่นี้อาจจะจิบๆก็เป็นได้ และขอย้ำบรรทัดสุดท้ายว่า ถ้าออกแบบถูกต้องไม่ว่าตึกจะแข็งแกร่งหรือว่าเหนียว มันจะรับแรงแผ่นดินไหวได้ใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าอันนี้จะร้าวช้า อันนี้จะร้าวเร็ว และกฎของกระทรวงไทยในปัจจุบันต้องการจะให้เหนียวครับ ซึ่งในโพสต์ของเพจค่ะยังได้มีคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์ส่งรูปตึกที่ร้าวมาให้ดูว่าอ้าวพี่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยอันตรายไหม ซึ่งทางแอดมินเพจก็ได้ชี้แจงค่ะว่าตำแหน่งรอยร้าวที่อยู่ที่ผนังรับแรงเฉือน ส่วนนี้เนี่ยคือโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อรับแรงแผ่นดินไหวโดยตรง และรอยร้าวที่เกิดขึ้น เป็นเพียงการแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว ก็คือดูดซับแรงและก็เตือนให้คนหนี ซึ่งเพจได้ตอบชัดค่ะว่าตึกไม่พับพังลงมา คนหนีทัน ซึ่งมันก็ได้ตอบโจทย์ของมันเองแล้ว ส่วนที่เหลือก็แค่เรียกวิศวกรมาซ่อม ซึ่งนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีชาวเน็ตอีกหลายๆคนนะคะมาแสดงความคิดเห็นแสดงความรู้กันสำหรับเรื่องของการซ่อมรอยร้าวในอาคารคุณผู้ชม โดยก็มีความเห็นหนึ่งนะคะที่ดูมีความรู้มาก โดยเขาบอกว่าต้องแยกก่อนค่ะว่ารอยร้าวแต่ละประเภทเนี่ยมีสาเหตุต่างกัน และก็ต้องมีวิธีซ่อมที่มันแตกต่างกันไป อย่างเช่นรอยร้าวเล็กๆนะคะน้อยกว่า 1 มิลลิเมตรอย่างเช่นพวกรอยร้าวฉาบปูน ก็ใช้อะคริลิก sealant หรือว่าปูนฉาบซ่อมแซมแล้วก็ทาสีทับค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นรอยร้าวขนาดกลางนะคะประมาณ 1-3 มิลลิเมตรเช่นรอยร้าวจากการยืดหดตัวของวัสดุ ก็สามารถใช้ PU Sealant หรือว่า Epoxy Sealant ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดรอยร้าวคุณผู้ชมมันมากกว่า 3 มิลลิเมตรหรือว่ารอยร้าวเนี่ยมันลึกจนถึงโครงสร้าง อันนี้นะคะต้องให้วิศวกรตรวจสอบก่อน อาจจะต้องฉีด Epoxy แรงดันสูง หรือว่าเสริมกำลังเพิ่มเติม และรอยร้าวที่เกิดจากโครงสร้างรับแรงค่ะ อย่างเช่นเสาคานพื้น อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอันตรายเลยนะคะ ต้องให้วิศวกรโครงสร้างเนี่ยเข้ามาวิเคราะห์ก่อน เพราะอาจจะต้องเสริมกำลังด้วย fiber reinforced polymer ค่ะ หรืออาจจะเป็นพวกคาร์บอนไฟเบอร์หรือเสริมเหล็กเพิ่มเติม และสำหรับโครงสร้างรากฐานที่เคยเจอแผ่นดินไหวมาแล้ว ถ้าเกิดถามว่าความแข็งแรงจะลดลงแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของแผ่นดินไหว แล้วก็สภาพดินที่รับรองอาคารด้วย ถ้าสมมุติว่าแผ่นดินไหวไม่ได้รุนแรงมาก โครงสร้างก็ยังดูสมบูรณ์ดี ผลกระทบต่อฐานรากเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงจนโอ้โหตึกโยกเยกแรงมากนะคุณผู้ชมดินก็อาจจะทรุดตัวหรือว่าโครงสร้างแตกร้าวได้ ซึ่งถ้าหากว่าโครงสร้างมีเสาเข็มที่มั่นคง และดินมันก็ไม่ได้เหลวมาก โอกาสเสียหายร้ายแรงเนี่ยก็จะต่ำค่ะ ก็สรุปเลยนะคะก็คือรอยร้าวเล็กๆเนี่ยสามารถซ่อมได้แต่อาจจะต้องตรวจโดยวิศวกรก่อน แต่ถ้าเกิดมีรอยร้าวที่เห็นถึงโครงสร้างหลักต้องซ่อมก่อนใช้งานค่ะ และถ้าเกิดความรุนแรงมันมากขึ้น อาจจะต้องทุบนะคุณผู้ชม ตัดใจทุบแล้วก็สร้างใหม่ไปเลย ตึกเก่าก็ควรจะตรวจสอบโดยวิศวกรเพื่อความมั่นใจในอนาคตด้วย และเรื่องนี้ค่ะอาจจะฟังดูย้อนแย้ง แต่ว่าความจริงก็คือ ตึกร้าวเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่ามันกำลังปกป้องคุณค่ะ